สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่งานอำเภอนะครับ อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้ผมก็มากับคุณครูครับ มาเปลี่ยนอันนี้วันที่ เก้า ครับ งาน แปด เก้า สิบ กีฬาเป็นกีฬานักเรียน สามวันครับ นี่อยู่อำเภอ อำเภอภูสิงห์เลย นี่ อันนี้เป็นสนาม แข่งทีหนึ่งสามทีมครับ มีมอลเล่ มีบอล แล้วก็ตะกร้อ ฟุตซอลครับ เห็นไหมนี่ นี่นี่นี่ เออ มอลเล่ ตะกร้อ ฟุตบอล แฮนด์บอลครับ นู่น เป็นร้านค้าฝั่งนู้น ร้านค้า นี่ก็คุณครูเป็นมานอนเฝ้าอยู่นี่ เราก็มาเปลี่ยนตอนเช้าครับ เช้าเย็นแล้วก็ บางทีก็อยู่ถึงเที่ยงผมก็กลับ เดี๋ยวจะมาเปิดหม้อนึ่งไฟก่อน สวิตช์มันอยู่ตรงไหนเนาะ อันนี้หม้อนึ่งไฟคมสันนะครับ ตัวนี้น่าจะหมื่นห้า ตัวนี้ไฟไม่ตกนะครับ เหลือ อันนี้เป็นดิจิตอล มันจะมีโวลต์บอก นี่ครับ มีโวลต์บอกด้วย นี่จะเป็นเบรกเกอร์อยู่นี่ ก็เอาไฟจากนู่นเห็นไหม ไฟฟ้านู่นครับ มา เดี๋ยวผมจะเปิดก่อน ตรงนี้เด้อ เบรกเกอร์ อุ้ย ตกใจ อ้าว นั่นต้องให้เปิดพร้อมกันนะ น่าจะ อ๋อ อะไรวะเนี่ย อืม ไม่ได้ เอาไหม เมื่อไหร่วะ ไม่มีไฟเนี่ย อืม เนี่ย มันไปไหนวะ นี่ไม่ทำงานให้ดูตรงนี้ก่อน ไม่ได้ เอ้า ไม่ขึ้นแค่เดียวอะ แค่เดียว ไม่ติด อืม ก็ไม่ได้ถอดนะ เดี๋ยวผมเช็คก่อน โทรหาเพื่อนก่อน ติดแล้วครับ น่าจะเปิด ตัวนี้ฝั่งเดียวนะ นี่ครับ เบเกอร์ หกสิบแอมป์ ใช่ไหม อืม หกสิบสาม หกสิบสาม แอมป์ นี่ อันนี้จะเป็นไฟเข้านะครับ สองร้อยยี่สิบ เห็นไหม เอ้ย นี่นี่ อันนี้ไฟเข้าอิน นี่ ก่อน สองร้อยสามสิบห้า อันนี้ อันนี้มันจะแปลงจากหม้อนี่เป็นให้มันแรงดัน อยู่ สองร้อยยี่สิบ นะครับ เนี่ย ให้มันออก สองร้อยยี่สิบ เห็นไหม ไฟมา สองร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็มาเปิดตัวนี้นี่ นี่ เบเกอร์ตัวนี้เรียง เดี๋ยวผมจะเปิด อ้าว ไม่ติด เปิดตัวนี้ก่อนวะ เออ นี่ตัวนี้ สองร้อยครับ เห็นไหมนี่ สองร้อยสิบหก สองร้อยสิบสี่ครับ ตอนนี้จะมีดีเลย์ในตัวเลยนะครับ นี่เห็นไหม หนึ่งถึงแปด เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู มันจะแป๊ก เห็นไหม นี่นี่นี่ ทำงานแล้ว อ่า เสียง power ดังแล้ว โอเคครับ สแตนบายเรียบร้อย ตัวนี้ยังไม่เปิดกล่องเนี่ย เดี๋ยวผมจะเปิดกล่อง นี่ power ที เอ็กซ์ สามพันหก คิว ซี เอส อันนี้ พี เอ็ม สิบ นี่ด้านกลางนะครับ ด้านกลาง นี่ด้านกลางข้างละสองดอก สองดอก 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 เล่นสี่โอห์ม นี่อันนี้ขับแหลม <laughs> นี่มอนิเตอร์ครับ เดี๋ยวเราไปดู นี่ครับ ก็จะมีทาร์ป ทาร์ป เก้าพันสอง นะครับ ดันข้างละสี่ แล้วก็ วี สิบห้า ดันกลางครับ ข้างละสองดอก สี่โอห์มเหมือนเดิม แล้วก็คอร์ด เดเวอร์แลก สองหกศูนย์ อี คิว ก็ไม่ได้ใช้ครับ แล้วก็ ตัวบนก็เป็น อะไรวะ วี สิบห้า ด้านกลางข้างละสองเหมือนเดิมครับ ก็ไมค์โชว์กับไมค์ซาวชั่น นี่นี่ซาวชั่น อ่าครับ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงฟังครับ เปิดเพลงรุ่น <laughs> เพลงวัยรุ่นวัยรุ่น คนหนึ่งเขา นี่ไม่รุ่นอย่างเดียวครับเราฟังคนเดียว <laughs> ก็มีโน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กคุมมิก มิกก็เป็น เอ็ก แอร์ ครับ สามสอง เอ เอ สิบสอง สิบสองหรือสิบสามไม่รู้ นี่ นี่ เจ้าของคุณไม่อยู่ครับ คุณไปอาบน้ำที่บ้าน มาระยะทางก็ สิบสอง กิโลครับ บรรยากาศตอนเช้านก นกเต็มเลยเห็นไหม คนนก ครึ้มๆ ฟ้าครึ้มๆครับวันนี้ กีฬาป กีฬาอนุบาลถึงป หก หลายโรงเรียนครับ โรงเรียนในอำเภอนี่แหละ อ่า เดี๋ยวผมจะพาเข้าโปรแกรม Mix นะครับ ให้เรากดฝั่งซ้ายนะครับ นี่นี่ทางนี้จะเป็น cancel มันจะ มันจะยกเลิกหมดเลยนะครับ คำสั่งที่เราเซฟไว้ให้เรากดฝั่งซ้าย ซ้ายนะครับ นี่ แล้วก็สองอันนี้อันไหนก็ได้นะครับ อันไหนก็ได้นี่ พี ซี Mix หรือเปล่านะ อ่า อันไหนก็ได้นะ ปั๊บ เห็นไหม เอ้า มาแล้วเห็นไหมครับ เสียงเพลงมาแล้วนี่ เนี่ย อันนี้จะเป็นเพลงนะครับ เพลง อันนี้ใหม่ ใหม่ ใหม่สีแถวนี่ใหม่ แสดงว่าคนเปิดไมค์ไว้ ล็อกไมค์ไว้ สีแดงก็คือล็อกไมค์ไว้นะครับ นี่ กดล็อกไว้ นี่คือเปิดอยู่ นี่จะเป็นเวลาพูดไมค์มันจะล็อกเอง อันนี้ผมก็ไม่เป็นด้วยหรอกครับ ตั้งค่ายังไงของผมไม่รู้ อันนี้เพลงครับ เอาลงเสียงเพลงขึ้นมาแล้ว เนี่ย แล้วเราก็เปิดเสียงครับ ประมาณนี้แหละครับ เข้ามิก